นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง สยบรักร้อนสาวไฮโซตอนที่สิบ ว้าว พวกเราดูสิ คุณเก้าสวยจังเลยค่ะ พิงค์ร้องบอกเพื่อนๆ เมื่อเห็นเจ้านายสาวเดินออกมาจากตัวบ้าน ทำให้ทุกสายตาหันกลับมามองร่างงดงามของการเกล้าเป็นตาเดียว แม้ว่าหญิงสาวจะเขินอายกับบรรดาสายตาของทุกคน แต่ยังไม่เท่ากับสายตาคมกริบ สีน้ำผึ้งของชายร่างใหญ่ที่จ้องมายังเธอราวกับจะกลืนกิน สายตาหวานๆเคลิ้มฝันจ้องเธอเนิ่นนานและหยุดนิ่งอยู่แบบนั้น เปตุรัสไม่อยากเชื่อสายตา นี่เธอเป็นนางฟ้าหรืออย่างไร เธอช่างงดงามเหลือเกิน เกินคำบรรยายจนเขาตะลึงงัน ปกติเธอก็สวยอยู่แล้ว แต่เมื่อการเกล้าสวมผ้าซิ่นแต่งตัวเป็นสาวเหนือ เธอยิ่งสวยหวานซึ้งตรึงใจเขายิ่งนัก คุณเก้าขาทางนี้ค่ะ พิงค์เข้าไปประคองเจ้านายสาวที่ยังเดินไม่ค่อยสะดวกนัก หนูเก้ามานั่งตรงนี้สิจ๊ะ แหมสวยจังเลยนะลูก คุณปุญญวดีเอ่ยชมอย่างจริงใจ เธอเองที่สรรหาชุดสวยๆมาให้ว่าที่ลูกสะใภ้สวม และเธอก็งดงามในแบบที่แอบจินตนาการเอาไว้จริงๆ แม่อุ๊ยชมแบบนี้ก้าวก็เขินแย่นะสิคะ สาวน้อยเขินจริงๆ จนแก้มแดงอยู่แล้ว ยิ่งแดงหนักเข้าไปอีก ยิ่งเมื่อได้สบตาคนจ้อง ที่จ้องเธอราวกับจะกลืนกินนั่น ยิ่งทำให้เธอแทบทำอะไรไม่ถูก จนแม่อุ๊ยหันไปมองลูกชายที่คงจะเป็นบื้อใบ้ที่เห็นนางฟ้าตัวเป็นๆ ซึ่งจำแลงลงมาอยู่ในไร่ชาของตนเอง การก้าวหาทางไปที่อื่นก่อนเพราะไม่อาจทนเขินอายไหว ขอก้าวไปตักอาหารก่อนก็แล้วกันนะคะ แม้จะยังเดินไม่สะดวก แต่เธอก็ยังพยายามช่วยเหลือตนเอง เธอไปที่ลานของบุฟเฟ่ของไร่ แอบคิดนิดๆว่าจะตักอะไรดีแต่ไม่ค่อยมีสมาธิสักเท่าไหร่ คืนนี้คุณสวยจัง เสียงกระซิบข้างหูแผ่วเบาทำให้หญิงสาวเอียงคอขนลุกซู่และหันกลับไปมองเขาอย่างไม่ระมัดระวัง เธอมองเขาอย่างระมัดระวังเพราะริมฝีปากที่เป่ารดหูนิ่มมันทำให้เธอไม่อยากหลงกลเขาจนเผลอไปหอมแก้มเขาอีกรอบ แต่เขาก็ยังกักตัวเธอไว้อยู่ดี เธอจึงหลบตาเขา พยายามมองซ้ายมองขวาอย่างหาทางหนีทีไล่ เมื่อไม่เห็นทางหลบหลีกจึงแกล้งดุเขาทางสายตา เพราะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าทุกคนจงใจจะมองมาที่เธอและเขา ซึ่งกำลังแนบชิด หลีกทางหน่อยสิคะ นอกจากเขาจะไม่หลีกแล้ว และยังดึงจานของเธอไปถือเอาไว้เองอีกต่างหาก แล้วไอ้สายตาของเขาที่มองเธอราวกับจะกลืนกินเนี่ย มันยิ่งจะทำให้เธอเขิน จนอยากจะแทรกแผ่นดินหนี น่านะ เดี๋ยวผมถือให้ คุณจะได้เลือกอาหารได้สะดวกสะดวกยังไงล่ะ เธอทำปากยื่น วันนี้เขามาแปลก เธอหวาดระแวง นอกจากเขาจะพูดหวานๆ กิริยาของเขายังมีท่าทางเอาอกเอาใจเธอมากอีกด้วย เธอพยายามหลบตาเขา และเธอก็ต้องยอมตามใจ จนตักอาหารเต็มจาน กระทั่งกลับไปนั่งที่โต๊ะ พนักงานในบริษัทของเธอคนหนึ่งก็ส่งเครื่องดื่มมาให้ คุณก้าวขา ข้าวแช่ค่ะ ดื่มกับพวกเราเพื่อเป็นเกียรติหน่อยสิคะ ลองหน่อยนะคะ พิงค์ก็ช่วยส่งแก้วให้เธออีกคน หญิงสาวก้มมองสีน้ำขาวขุ่น ก่อนจะเงยหน้ามองทุกคนเพราะโดยเฉพาะเปตุลัน ความจริงเธอเข็ดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แต่เพราะทนแรงคะยั้นคะยอไม่ไหว จึงยอมรับมาอย่างมีมารยาท แก้วเดียวนะ เธอขอร้องกับทุกคน ก่อนจะกระดกดื่มหมดภายในคราวเดียว เขาจะห้ามก็ห้ามไม่ทันเสียแล้ว แต่พอเห็นสาวสวย แลบลิ้นเล็กๆสีชมพูเลียริมฝีปาก เขาก็เกือบจะสะดุดลมหายใจ ช่างยั่วเหลือเกิน อร่อยไหมคะ พิงค์ถาม เจ้านายสาวและหญิงสาวก็ยิ้มหวานตอบ อร่อยดีจ้ะ มีอีกไหม ถามอย่างติดใจในรสหวาน ก่อนที่พิงค์จะหันมามองพี่ชายของเธอ เพราะรู้พิษสงว่าความหวานของข้าวแช่อาจทำให้เธอเมา แบบไม่ฟื้นได้ แค่นี้ก็พอแล้วน่าคุณ เดี๋ยวจะเมาน่ะ เขาเอ่ยเตือนแต่เธอทำปากยื่น หาว่าเขาหวงของ ฉันจะดื่มใครจะทำไม พิงค์ จึงแตะแขนของพี่ชายลูกพี่ลูกน้อง ก่อนจะค่อยๆรินให้เจ้านายสาวอย่างเอาอกเอาใจ และเป็นไปอย่างที่คาด ความหวานของข้าวแช่ มันทำให้การกล้าวหยุดไม่ได้ หญิงสาวเริ่มแก้มแดง และเริ่มอ้อแอลิ้นพันกัน คุณก้าวขาเริ่มเมาแล้วนะคะ น้ำค้างแดง พิงว่าคุณก้าวขึ้นไปพักผ่อนก่อนเถอะค่ะ พิงค์เข้าประคองเจ้านายสาวอย่างทุลักทุเล ไม่เมา ไม่เมา เอามาอีก เอาดื่ม หญิงสาวหมดท่ากับข้าวแช่รสหวาน สาวสวยชวนตะลึง ยังคงสวยแต่ดื้อ แก้มแดงก่ำตาเยิ้ม เปตุลันที่มองดูเหตุการณ์ตั้งแต่แรก จึงยิ้มอย่างเสียไม่ได้ เขาเข้าไปหาการกล้าวที่มีท่าทางดื้อดึงกับพิงค์ที่ไม่ยอมขึ้นบ้านแต่โดยดี เดี๋ยวพี่จัดการเอง พวกเธอไปช่วยกันเก็บของเถอะ เปตุลันบอกลูกพี่ลูกน้อง และพิงค์ก็พยักหน้าตอบรับ เพราะรู้ดีว่าเจ้านายสาวน่ะหัวดื้อ ดื้อชนิดหัวชนฝาขนาดไหน เขาย่อตัวลง อุ้มร่าง อุ้มร่าง งองแงของสาวผ้าซิ่นเอาไว้ในวงแขนทันที โดยไม่รู้ว่ามีคนเจ้าแผนการคอยมองอยู่แล้วพร้อมกับยืนยิ้มอย่างพอใจ ตัวหนักเหมือนกันนะเนี่ย เขาแกล้งกล่าวหาหญิงสาวนางฟ้าในดวงใจของเขา และเธอก็แทบไม่มีสติดิ้นรน เอาแต่ดิ้นรนโวยวายในวงแขนแกร่งของเขาไปตามประสาของคนครองสติไม่อยู่ กระทั่งเขาวางเธอลงบนเตียงนุ่ม หญิงสาวขยับตัวไปมา ถอดชุดงดงามออกเพื่อคลายความร้อน เธอถอดกระดุมเสื้อทีละเม็ดอย่างไม่รู้ตัว นั่นทำให้ชายหนุ่มตาโตกับการกระทำของเธอ นี่คุณอย่าทำแบบนี้นะ เขารีบดึงผ้าห่มมาคลุมร่างบอบบาง แต่หญิงสาวไม่รู้สึกรู้สาอะไร นอกจากพูดพร่ำอะไรไปตามประสาคนเมา ฉันเกลียดคุณ เกลียดคุณ ชายหนุ่มชะงัก เขาก้มลงค่อยๆตั้งใจฟังเสียงอ้อแอ้ ฉันต้องหาคนมาแต่งงานด้วยให้ได้ ฉันจะไม่ยอมแพ้คุณหรอกพงษ์ เธอตะโกน แม้จะฟังยากแต่เขาก็ฟังออก ชายหนุ่มถอนใจ ได้ยินทุกคำที่เธอพร่ำซ้ำไปซ้ำมา เขากลับเข้าห้องน้ำ หาผ้าชุบน้ำมาซับหน้าให้เธออย่างอ่อนโยน อยู่นิ่งๆสิครับคนสวย เปตุลันเอ่ยเบาๆอย่างใจเย็น พยายามจะใจเย็นนะนะ เมื่อเธอไม่ได้ให้ความร่วมมือกับเขาง่ายๆนัก คุณทิ้งก้าวไปทำไมคะ คุณไม่รักก้าวแล้วหรอ เธอไม่รู้หรอกว่าทำอะไรลงไป เธอยกมือขึ้นโอบรอบลำคอแกร่งของเขาอย่างไม่รู้ตัว กระทั่งเธอเผลอ เผยอปากอย่างเชิญชวน เขาโกรธนิดๆที่ได้ยินเธอพร่ำเพ้อถึงชายคนอื่น และเขาก็พยายามจะหักห้ามใจ ไม่อยากฉวยโอกาสยามเมื่อเธอมีสติ ยามเมื่อเธอไม่มีสติ เก้า ผมไม่ใช่นายพงอะไรของคุณหรอกนะ ปล่อยผม เขาโกรธจริงๆคราวนี้ที่เธอเอาแต่พร่ำหาผู้ชายคนอื่นอย่างหึงหวง ไม่ เก้า ไม่ปล่อย หญิงสาวว่าเสียงยานคาง เก้า ปล่อยผม เขาพยายามเตือนสติอันน้อยนิดของเธออีกครั้ง ทั้งยังต้องคอยเตือนสติตัวเองให้อยู่กับเนื้อกับตัว ในเมื่อเขาเองก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูน ทำไมคะ ทำไม ก้าวไม่ดีตรงไหน ทำไมต้องทิ้งก้าวด้วย ทำไม หญิงสาวปือตาที่ใกล้จะปิดเต็มทีของตัวเอง เมื่อมองเขา ใบหน้าคมคายที่เธอจ้องมอง ไม่ทำให้การกล้าผลักใจเขาเหมือนอย่างเคย ทว่าปลายนิ้วเรียวของเธอ ไล่ละไปตามใบหน้าของเขาอย่างไม่รู้ตัว คนเถื่อน คุณช่วยฉันหน่อยได้ไหม เธอบอกเขาเสียงกระเซา กัดริมฝีปากอย่างท้าทาย ไล้ใบหน้าคมคายไปมาอย่างเย้ายวน จนเขาเผลอกลืนน้ำลาย จะ จะ จะให้ผมช่วยอะไร เขาถาม อย่างพยายามจะหักห้ามใจ ก็ช่วยรับงานเป็นสามีของฉันหน่อยได้ไหม แล้วฉันจะจ่ายค่าแรงให้คุณไง เธอถอน เธอบอกกับเขาอย่างไม่มีสติ เขาถอนใจพรืดอย่างระอา นี่เธอยังไม่เลิกนิสัยเอาเงินฟาดหัวเขาอีกเหรอเนี่ย หรือที่เขาเคยสั่งสอนเธอ มันไม่เข้าหูของเธอเลยสักนิด ผมช่วยคุณไม่ได้ เขาแกะมือเล็กออกจากลำคอแกร่ง แต่เธอกลับไม่ยอมปล่อยเขาง่ายๆ คนไม่มีน้ำยา เธอต่อว่าเขา ตลบผ้าคลุมร่างออกมาจนเขาแทบตะลึงงัน เพราะเสื้อผ้าของเธอหลุดลุ่ยจนเห็นไปถึงไหนตอนไหน เขากลืนน้ำลายอีกครั้ง เมื่อเธอพยายามบดเบียดเขาอีกรอบ เธอว่าเขาไม่มีน้ำยาได้ยังไง ยิ่งทำให้เขาหน้าชา ทั้งยังโกรธจัดที่เธอเอาแต่พร่ำรำพันหาแต่คนรักของเธอ แน่ใจนะว่าต้องการให้ผมช่วยคุณจริงๆ คราวนี้เขาไม่คิดจะแกะมือของเธอออก แต่สองมือของเขากลับตวัดร่างของเธอเข้าแนบชิด เขาขบกรามอย่างเป็นสันเพราะร่างนุ่มหอมในอ้อมกอด และอะไรต่อมีอะไรที่บดเบียดให้เขาหยัดขยายด้วยความต้องการ ดีนะที่เธออ่อยเขา ถ้าเธอทำแบบนี้กับคนอื่น ในสภาพเละเทะแบบนี้ เธอต้องโดนหนักแน่ๆ แล้วคุณมีน้ำยาไหมล่ะ เธอท้าทายเขากระชับกระซิบที่ริมหูของเขาอย่างเชิญชวนไร้ความอาย น้ำยาของผมน่ะมันมีอยู่แล้ว อยู่ที่คุณนั่นแหละว่าต้องการจริงๆหรือเปล่า เขาขบกราม หอบหายใจสั่นสะท้าน เมื่อเธอทำให้เขาแทบขาดสติ งั้นคุณก็เกมเตรียมตัวเป็นภรรยาของผมได้เลย เพราะผมเต็มใจและยินดีจะช่วยคุณ แล้วพรุ่งนี้คุณจะมีสามีอย่างที่คุณต้องการ จบคำพูดของเขา เขาก็กดตัวเธอลงบนเตียงอย่างรวดเร็ว ขณะที่เขาค่อยๆถอดเสื้อผ้าของเขาออกอย่างใจเย็น เมื่อเขาจัดการกับตัวเองเสร็จแล้ว เขาก็จัดการกับร่างอ่อนแอนของเธอช้าๆ เธอไม่คิดจะต่อต้านเขาเลยสักนิด ในเมื่อเธออยากหาสามี เขาเองก็ต้องการจะหาภรรยาด้วยเช่นกัน ในเมื่อความต้องการของทั้งคู่ลงตัวกัน แล้วมันจะทำให้เรื่องราววุ่นไปทำไม เขาดึงผ้าห่มขึ้นมาปกปิดร่าง หลังจากที่เขาทอดตัวลงนอนเคียงข้างเธอ ดึงร่างบอบบางอ่อนแอน หอมกรุ่นเข้ามาแนบกาย ให้ตายเถอะ เขาร้อนเป็นไฟ และปรารถนาเธอแทบขาดใจ เขาจ้องมองดวงตาสีนิลที่สบมาที่ดวงตาสีน้ำผึ้งของเขาอย่างเย้ายวน เขาจึงก้มลงประทับจูบนุ่มๆบนริมฝีปากอิ่มอย่างปรารถนา เขาต้องการรสหวานจากปากนุ่ม ทำให้เขาไม่อาจหักห้ามใจ เธอก่ายขาบนร่างเขา ทำให้เขาครางในลำคออย่างย่ามใจ พรุ่งนี้คงจะสนุกพิลึก เขาผงกศีรษะจ้องมองเธอ คนเมาไม่ได้สติหลับผล็อยลงอย่างไม่รู้เรื่อง ทั้งที่เธอยังคงกอดเขาอย่างไม่คลายอ้อมกอดลงเลย ชายหนุ่มเกลี่ยเส้นผมเล็กๆที่ปกคลุมใบหน้านวลให้ออกจากผิวนุ่มข้างแก้มอย่างเบามือ เขาหอมแก้มนวลดังฟอด พินิจพิจารณาความหอมนุ่มกลิ่นผิวกาย เขาอยากกกกอดเธอเอาไว้ตลอดกาล คราวนี้ล่ะ เขาจะได้มีเมียเป็นตัวเป็นตนสักที แล้วเธอจะมาโวยวายไม่ยอมรับไม่ได้อีกต่อไป ในเมื่อเขาจับจองเธอเสียแล้ว การก้าวของผม สุดที่รักของผม เขายังคงฉวยโอกาสกับเธอในอ้อมกอดของเขาต่อไปจบแล้วนะคะ สยบรักร้อนสาวไฮโซนะ ตอนที่สิบ ขออภัยที่มีอาการติดขัดบ้าง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ วันนี้ตาลงสองตอนเนาะ ไม่แน่ใจอาจจะมีนิยาย เอ่อ เป็นนิยายสั้นๆเนาะ ที่อ่านมาจากหนังสือนะคะ ที่จะไปลงช่องแมวเนาะ รักร้อนรักสีนั่นเองนะคะ ต่อจากนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปลงในเรื่องสั้นสักช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อเรียกลูกค้าเนาะ <laughs> ลูกค้าจะเป็นใครล่ะถ้าไม่ใช่คุณ หัวเราะทำไม แค่อ่านแล้วรู้สึกสนุกดีค่ะ ก็เลยอยากจะแบ่งปันเนอะสำหรับคนที่ไม่ชอบเนอะ อ่า แต่ก็อยากเชิญชวนให้ไปชมไปฟังกันนะคะ ในช่องแมวเนาะ สนุกจริงๆ คุณต้องเปิดใจรับฟังนะ ถึงแม้ว่า อ่า มันจะล่อแหลมนะ แล้วตาก็ปิดเนาะ ปิดสำหรับฉากที่มันออกจะ ยั่วใจไปสักนิด ก็คือฉากที่พระนางมีอะไรกันแบบถึงพริกถึงขิงนั่นแหละ ตาก็จะปิดเป็น สิบแปด บวกนะคะ อ่า การที่ตาปิดเป็น สิบแปด บวก ตาไม่มีรายได้นะคะ เนาะ สำหรับบางคนก็จะรู้อยู่แล้ว แค่อยากแบ่งปันเฉยๆนะ ตาก็แค่จะ จะเปิดในช่วงที่ เอ่อ เปิดเผยได้ก็แล้วกันเนาะ ก็ฝากติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ตาฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยเนาะ แล้วก็ ฝาก ติดตามช่องแมวนะคะ เพราะว่าตาจะปิดเนาะ ช่องแมวภาคสองตาจะปิดวันที่สิบหกเนาะ แล้วก็เปิดตอนที่สามเลยเหมือนที่ลงในชุมชนที่บอกนะคะ อ่า บางคนอาจจะอ่านแล้วไม่เข้าใจอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ปิดนะคะ ปิด ปิด แล้วก็เปิด วันเดียวกันเลย ปิดตอนสอง เปิดตอนสามนะ เพราะฉะนั้นไม่มีการยืดหยุ่นแล้วเนาะ เพราะถ้าโดนตาก็โดนคนเดียวนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามเนาะ ก็ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ตามีสองช่องเนอะ มีช่องตา Love Story นะคะ เป็นช่องแมวเนาะ แมวสีเหลือง แต่ รอบๆเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็มีช่องนี้เนาะ ตาเขียนนิยายตอนที่ทำงานเสร็จแล้วนะคะ แล้วถึงจะเขียนเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังอีกครั้งนะคะ หากตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist ในช่องของตานะคะ เรื่องนิยายที่คุณชอบฟรีทุกเรื่องค่ะ เนาะ แต่ว่าอย่าลืมชมผู้สนับสนุนให้ด้วยกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าตาก็ยังหาเงินใช้หนี้นะคะ อ้อ แล้วก็สำหรับคนที่อยากมีนิยายไว้ฟังนะคะ เรื่องหลักร้อนหลากสีตาก็มีทั้งภาคหนึ่งภาคสองนะคะ ภาคสามยังภาคไม่จบนะ เพราะว่าเล่มมัน อภิมหาใหญ่จริงๆค่ะ ตาภาคไม่จบภายในวันสองวันนะคะ ตาภาคได้แค่วันละตอนเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่า ตอนหนึ่งก็เป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับฟังนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ